การออกแบบหน้าตัดเพื่อรับโมเมนต์ดัด สามารถออกแบบได้สองวิธีคือ การออกแบบโดยวิธีทฤษฎีอิลาสติก ซึ่งเป็นการออกแบบในสถานะการใช้งาน หน่วยแรงที่เกิดขึ้นในคอนกรีตและเหล็กเสริม จะไม่เกินหน่วยแรงที่ยอมให้ การออกแบบโดยวิธีนี้จะเน้นคุณสมบัติทางด้านการใช้งาน การออกแบบอีกวิธีหนึ่งคือ การออกแบบโดยทฤษฎีกำลังประลัย ซึ่งเป็นการออกแบบที่จะป้องกันการวิบัติ อันเนื่องมาจากน้ำหนักบรรทุกมากจนเกินไป การออกแบบเน้นความปลอดภัยทางด้านกำลังของโครงสร้าง โดยปกติถ้าเลือกวิธีการออกแบบในวิธีหนึ่ง ก็จะวิเคราะห์ตรวจสอบการยอมรับได้ของอีกวิธีหนึ่ง ที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าการออกแบบโดยวิธีหนึ่งนั้น ไม่ได้มีหลักประกันเลยว่าการตรวจสอบของอีกวิธีหนึ่งจะยอมรับได้อย่างเสมอไป เช่น ถ้าเลือกออกแบบโดยวิธีอิลาสติก ซึ่งหน่วยแรงในการใช้งานจะยอมรับได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อวิเคราะห์ตรวจสอบกำลังประลัยของหน้าตัดนั้น จะสามารถรับน้ำหนักบรรทุกเกินได้อย่างปลอดภัยเพียงพอ หรือในทางกลับกัน ถ้าเลือกออกแบบโดยวิธีกำลังประลัยแล้ว แน่ใจได้เสมอไปว่า หน่วยแรงที่สถานะการใช้งานจะไม่เกินหน่วยแรงที่ยอมให้ ในบทนี้เราจะเลือกวิธีการออกแบบโดยทฤษฎีอิลาสติก หลังจากได้หน้าตัดและเหล็กเสริมอัดแรงแล้ว ก็จะตรวจสอบกำลังประลัยของหน้าตัด ถ้ากำลังของหน้าตัดมีค่ามากกว่ากำลังที่ต้องการ หน้าตัดที่ออกแบบนั้นก็ใช้ได้ แต่ถ้าน้อยกว่าจะออกแบบเหล็กเสริมไม่อัดแรง Non-Pre-Stressed Steel เพิ่มเติมเข้าไปในหน้าตัดเพื่อเพิ่มกำลังประลัยของหน้าตัด การออกแบบโดยทฤษฎีอิลาสติก การออกแบบโดยวิธีนี้จะออกแบบไม่ให้หน่วยแรงที่เกิดขึ้นในคอนกรีตเกินหน่วยแรงที่ยอมให้ ทั้งในขณะถ่ายแรงและขณะรับน้ำหนักบรรทุก ขอให้สังเกตว่าในเรื่องของคอนกรีตอัดแรง เนื่องจากมีขบวนการขั้นตอนหนึ่งที่เพิ่มเติมไปจากคอนกรีตเสริมเหล็กธรรมดาทั่วไปก็คือ ขั้นตอนที่เราจะถ่ายแรงจากเหล็กเสริมอัดแรงเข้าสู่คอนกรีต ซึ่งขั้นตอนนี้เราเรียกว่าขั้นตอนขณะถ่ายแรง ในการออกแบบโดยทฤษฎีอิลาสติก เราจึงจำเป็นจะต้องตรวจสอบหน่วยแรงที่เกิดขึ้นในขณะถ่ายแรงและขณะรับน้ำหนักบรรทุก ให้ทั้งสองช่วงนี้หน่วยแรงที่เกิดขึ้นจริงไม่เกินหน่วยแรงที่ยอมให้ ขณะถ่ายแรงสำหรับคานช่วงเดียวโดยทั่วไป ผลของแรงอัด พี ไอ ขณะถ่ายแรงจะทำให้เกิดหน่วยแรงอัดที่ผิวล่างของคานมากกว่าผิวบน ซึ่งผิวบนหน่วยแรงอัดอาจจะน้อย หรือกลายเป็นหน่วยแรงดึงไปเลยดังรูปที่ปรากฏ แต่อย่างไรก็ดี ขณะถ่ายแรง หน่วยแรงที่เกิดขึ้นในคอนกรีตที่ผิวบน ซิกมา ซี ที และล่าง ซิกมา ซี บี ต้องมีค่าไม่เกินหน่วยแรงที่ยอมให้ ดังนั้น หน่วยแรงที่ผิวบนของคาน ซิกมา ซี ที จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เอฟ ที ไอ โดยที่ เอฟ ที ไอ คือหน่วยแรงดึงที่ยอมให้ของคอนกรีตขณะถ่ายแรง ขอให้พิจารณาเรื่องของเครื่องหมายด้วยว่า เอฟ ที ไอ มีเครื่องหมายเป็นลบ เนื่องจากเป็นหน่วยแรงดึง และขณะเดียวกัน หน่วยแรงที่ผิวล่างของคาน ซิกมา ซี บี ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ เอฟ ซี ไอ โดยที่ เอฟ ซี ไอ คือหน่วยแรงอัดที่ยอมให้ของคอนกรีตขณะถ่ายแรง เอฟ ซี ไอ มีเครื่องหมายเป็นบวก จากสมการ ซิกมา C เท่ากับ P ส่วน A บวกลบ พี อี วาย ส่วน I บวกลบ เอ็ม วาย ส่วน I หน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวบน จะได้ว่า ซิกมา ซี ที เท่ากับ พี ไอ ส่วน A ลบ พี ไอ อี ซี ที ส่วน I บวก เอ็ม จี ซี ที ส่วน I มากกว่าเท่ากับ เอฟ ที ไอ จัดรูปจะได้ว่า พี ไอ ส่วน A คูณกับ หนึ่ง ลบ เอ อี ซี ที ส่วน I บวกกับ เอ็ม จี ซี ที ส่วน I มากกว่าเท่ากับ เอฟ ที ไอ จัดรูปใหม่อีกครั้งหนึ่งจะได้ว่า เอฟ ที ไอ น้อยกว่าเท่ากับ พี ไอ ส่วน A คูณ หนึ่ง ลบ เอ อี ส่วน แซด ที บวก เอ็ม จี ส่วน แซด ที โดยที่ I คือ โมเมนต์อิเนเชียของหน้าตัดคาน A คือพื้นที่หน้าตัดของหน้าตัดคาน พี ไอ คือแรงดึงในเหล็กเสริมอัดแรงทันทีหลังจากถ่ายแรง E คือระยะเยื้องศูนย์ เอ็ม จี คือโมเมนต์เนื่องจากน้ำหนักคาน และ แซด ที คือโมดูลัสของหน้าตัดสำหรับผิวบนสุดของคาน และเท่ากับ I ส่วน ซี ที ในทำนองเดียวกัน หน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวล่างขณะถ่ายแรง ซิกมา ซี บี เท่ากับ พี ไอ ส่วน A บวก พี ไอ อี ซี บี ส่วน I ลบ เอ็ม จี ซี บี ส่วน I น้อยกว่าเท่ากับ เอฟ ซี ไอ จัดรูปใหม่จะได้ว่า เอฟ ซี ไอ มากกว่าเท่ากับ พี ไอ ส่วน A คูณ หนึ่ง บวก เอ อี แซด บี ลบ เอ็ม จี ส่วน แซด บี โดยที่ แซด บี คือโมดูลัสของหน้าตัดสำหรับผิวล่างสุดของคานเท่ากับ I ส่วน ซี บี ขณะรับน้ำหนักบรรทุก ถ้าเพิ่มน้ำหนักบรรทุกแก่คาน โมเมนต์ที่เกิดจากน้ำหนักคานรวมกับน้ำหนักบรรทุกจะทำให้ผิวบนของคานคอนกรีต เกิดหน่วยแรงอัดที่เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันที่ผิวล่างของคาน หน่วยแรงอัดก็จะลดน้อยลง จนกระทั่งอาจกลายเป็นหน่วยแรงดึงได้ แต่อย่างไรก็ดี หน่วยแรงที่เกิดขึ้นที่ผิวบนของคานต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ เอฟ ซี โดยที่ เอฟ ซี คือหน่วยแรงอัดที่ยอมให้ของคอนกรีตขณะรับน้ำหนักบรรทุก เอฟ ซี มีเครื่องหมายเป็นบวก และในขณะเดียวกัน หน่วยแรงที่เกิดขึ้นที่ผิวล่างของคานต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เอฟ ที โดยที่ เอฟ ที คือหน่วยแรงดึงที่ยอมให้ของคอนกรีตขณะรับน้ำหนักบรรทุก เอฟ ที มีเครื่องหมายเป็นลบ เนื่องจากเป็นหน่วยแรงดึง หน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวบน ซิกมา ซี ที เท่ากับ พี อี ส่วน A ลบ พี อี อี ซี ที ส่วน I บวก เอ็ม ที ซี ที ส่วน I น้อยกว่าเท่ากับ เอฟ ซี จัดรูปสมการใหม่จะได้ว่า เอฟ ซี มากกว่าเท่ากับ พี อี ส่วน A คูณกับ หนึ่ง ลบ เอ อี ส่วน แซด ที บวก เอ็ม ที ส่วน แซด ที และถ้าเราให้ค่าของ พี อี เท่ากับ อาร์ พี ไอ จะได้ว่า เอฟ ซี มากกว่าเท่ากับ อาร์ พี ไอ ส่วน A คูณกับ หนึ่ง ลบ เอ อี ส่วน แซด ที บวก เอ็ม ที ส่วน แซด ที หน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวล่าง ซิกมา ซี บี เท่ากับ พี อี ส่วน A บวก พี อี อี ซี บี ส่วน I ลบ เอ็ม ที ซี บี ส่วน I มากกว่าเท่ากับ เอฟ ที จัดรูปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ว่า เอฟ ที น้อยกว่าเท่ากับ พี อี ส่วน A คูณกับ หนึ่ง บวก เอ อี ส่วน แซด บี ลบ เอ็ม ที ส่วน แซด บี ทำให้ได้ว่า เอฟ ที น้อยกว่าเท่ากับ อาร์ พี ไอ ส่วน A คูณกับ หนึ่ง บวก เอ อี ส่วน แซด บี ลบ เอ็ม ที ส่วน แซด บี จากการหน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวบน เอฟ ที ไอ น้อยกว่าเท่ากับ พี ไอ ส่วน A คูณกับ หนึ่ง ลบ เอ อี ส่วน แซด ที บวก เอ็ม จี ส่วน แซด ที จัดรูปนะครับจะได้ว่า A คูณกับ เอฟ ที ไอ ลบ เอ็ม จี ส่วน แซด ที น้อยกว่าเท่ากับ พี ไอ คูณกับ หนึ่ง ลบ เอ อี ส่วน แซด ที หรือถ้าจัดรูปอีกครั้งหนึ่งให้อยู่ในรูปนี้จะได้ว่า หนึ่ง ส่วน พี ไอ มากกว่าเท่ากับ หนึ่ง ลบ เอ อี ส่วน แซด ที หารด้วย A คูณกับ เอฟ ที ไอ ลบ เอ็ม จี ส่วน แซด ที ถ้าเรากำหนดให้ อัลฟา t เท่ากับ A ส่วน แซด ที จะได้ว่า หนึ่ง ส่วน พี ไอ มากกว่าเท่ากับ อัลฟา t E ลบหนึ่ง หารด้วย ลบ A เอฟ ที ไอ บวกกับ อัลฟา t เอ็ม จี ในทำนองเดียวกัน จะจัดรูปสมการโดยที่กำหนดให้ อัลฟา b เท่ากับ A ส่วน แซด บี จะได้สมการดังต่อไปนี้ หน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวล่างขณะถ่ายแรง หนึ่ง ส่วน พี ไอ มากกว่าเท่ากับ อัลฟา บี อี บวกหนึ่ง หารด้วย A เอฟ ซี ไอ บวก อัลฟา บี เอ็ม จี หน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวบนขณะรับน้ำหนักบรรทุก หนึ่ง ส่วน พี ไอ น้อยกว่าเท่ากับ R คูณกับ อัลฟา t E ลบหนึ่ง หารด้วยลบ A เอฟ ซี บวก อัลฟา t เอ็ม ที ถ้า เอ็ม ที ส่วน แซด ที มากกว่า เอฟ ซี หรือถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่ง ในกรณีที่ เอ็ม ที ส่วน แซด ที น้อยกว่า เอฟ ซี จะได้ว่า หนึ่ง ส่วน พี ไอ มากกว่าเท่ากับ R คูณกับ อัลฟา ที อี ลบหนึ่ง หารด้วยลบ A เอฟ ซี บวก อัลฟา ที เอ็ม ที หน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวล่างขณะรับน้ำหนักบรรทุก หนึ่ง ส่วน พี ไอ น้อยกว่าเท่ากับ R คูณกับ อัลฟา บี อี บวกหนึ่ง หารด้วย A เอฟ ที บวก อัลฟา บี เอ็ม ที จากสมการที่ได้จัดรูปเอาไว้สำหรับหน่วยแรงในคอนกรีตที่ผิวบนและที่ผิวล่าง ทั้งขณะถ่ายแรงและขณะรับน้ำหนักบรรทุกทั้งสี่สมการ เมื่อนำสมการนำมาเขียนกราฟระหว่าง หนึ่ง ส่วน พี ไอ กับ E โดยให้ หนึ่ง ส่วน พี ไอ เป็นแกน y และ e เป็นแกน x ดังแสดงในรูป จุดตัดแกน x คือแกนของ e หาได้จากการแทนค่า หนึ่ง ส่วน พี ไอ เท่ากับ ศูนย์ ลงในสมการแต่ละสมการ เมื่อ หนึ่ง ส่วน พี ไอ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จะได้ค่าเยื้องศูนย์ e เท่ากับ หนึ่ง ส่วนอัลฟา t และ หนึ่ง ส่วนอัลฟา b แผนภาพที่ได้จากการลงสมการเส้นตรงทั้ง สี่ เส้น จะเห็นภาพตัดกันนะครับ ซึ่งในรูปนี้เป็นแผนภาพที่เสนอโดยแมกเนลซึ่งจะมีประโยชน์มากในการออกแบบหน้าตัดเพื่อรับโมเมนต์ดัด จุดบนเส้นตรงของสมการแต่ละเส้นคือค่าขอบเขตหน่วยแรงที่ยอมให้ ดังนั้นที่บริเวณด้านหนึ่งของเส้นตรงแต่ละเส้นจะสอดคล้องกับสมการของตัวเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่า โดยสรุปก็คือ พื้นที่ที่ล้อมรอบโดยเส้นตรงทั้งสี่เส้น เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับค่า พี ไอ และ E ในการออกแบบ เพราะจุดต่างๆในพื้นที่นี้จะสอดคล้องกับสมการทั้งสี่เส้นพร้อมๆกัน ถ้าจะออกแบบให้ประหยัด เมื่อกำหนดหน้าตัดคานมาให้ ต้องออกแบบให้ค่า พี ไอ มีค่าน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งหมายความว่าจำนวนเหล็กเสริมอัดแรงที่ใช้จะน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นค่า พี ไอ ที่ใช้ควรได้มาจากจุดตัดของเส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดห้า และ ห้าจุดแปด ดังแสดงที่เห็นในภาพ จุดตัดนี้จะได้ค่าของ E ideal และ หนึ่ง ส่วน พี ไอ ที่มากที่สุด ซึ่งหมายถึงค่า พี ไอ ที่น้อยที่สุดที่อยู่ในบริเวณที่ยอมรับได้ แต่อย่างไรก็ตาม ค่า E ideal นี้บางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าในความเป็นจริงค่า E จะถูกจำกัดโดยความลึกของหน้าตัดคาน และระยะหุ้มของคอนกรีต ดังนั้นในทางปฏิบัติก็คือ เราจะหาค่า E ที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ E max จากหน้าตัดคาน แล้วจึงไปคำนวณหาค่า พี ไอ ที่น้อยที่สุด ซึ่งคำนวณได้จากสมการการแทนค่า E max ลงในสมการที่ ห้าจุดแปด ดังแสดงในภาพ ในบางกรณี ถ้าหน้าตัดมีขนาดเล็กเกินไป เส้นตรงของสมการ ห้าจุดหก ในรูปอาจจะอยู่สูงกว่าเส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดแปด ซึ่งทำให้ไม่สามารถหาบริเวณที่ยอมรับได้เลย หรือในกรณีที่เส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดห้า อยู่เหนือเส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดเจ็ด ก็เช่นเดียวกัน เราจะไม่สามารถหาบริเวณที่ยอมรับได้ เพราะไม่สามารถหาจุดที่สอดคล้องกับสมการที่ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดแปด ได้พร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ในกรณีนี้ต้องขยายหน้าตัดเพิ่มขึ้น ในทางตรงข้าม ถ้าได้มุมระหว่างเส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดหก กับ ห้าจุดแปด กว้างๆ หรือมุมระหว่างเส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดห้า กับ ห้าจุดเจ็ด กว้างๆ แสดงว่าบริเวณที่ยอมรับได้มีพื้นที่มาก เราอาจจะลดขนาดของหน้าตัดคานลงเพื่อความประหยัดได้ ถ้าต้องการคำนวณหาขนาดหน้าตัดที่เล็กที่สุด ที่ยังสอดคล้องกับสมการทั้งสี่ได้ นั่นก็คือ จะต้องคำนวณหาค่า แซด บี ที่น้อยที่สุด แซด บี minimum และ แซด ที ที่น้อยที่สุด แซด ที minimum ถ้าใช้หน้าตัดที่มี แซด บี เท่ากับ แซด บี minimum เส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดหก ในภาพจะมาซ้อนกับเส้นตรงของสมการที่ ห้าจุดแปด ค่า แซด บี minimum สามารถหาได้จากการทำให้หน่วยแรงที่เกิดขึ้นในสมการที่ ห้าจุดหก และสมการที่ ห้าจุดแปด เท่ากับหน่วยแรงที่ยอมให้ กล่าวคือ จากสมการที่ ห้าจุดสอง จะได้ว่า เอฟ ซี ไอ บวก เอ็ม จี ส่วน แซด บี minimum เท่ากับ พี ไอ ส่วน A minimum คูณกับ หนึ่ง บวก A minimum คูณ E หารด้วย แซด บี minimum จากสมการที่ ห้าจุดสี่ จะได้ เอฟ ที บวก เอ็ม ที หารด้วย แซด บี minimum เท่ากับ อาร์ พี ไอ ส่วน A minimum คูณกับ หนึ่ง บวก A minimum คูณ E หารด้วย แซด บี minimum หรือ เอฟ ที ส่วน R บวก เอ็ม ที ส่วน R แซด บี minimum เท่ากับ พี ไอ ส่วน A minimum คูณกับ หนึ่ง บวก A minimum คูณ E หารด้วย แซด บี minimum จากสมการที่ ห้าจุดเก้า และ ห้าจุดสิบ จัดรูปจะได้ว่า แซด บี minimum เท่ากับ เอ็ม ที ลบ อาร์ เอ็ม จี หารด้วย อาร์ เอฟ ซี ไอ ลบ เอฟ ที ในทำนองเดียวกัน ค่า แซด ที minimum จะหาได้จากการทำให้หน่วยแรงที่เกิดขึ้นในสมการที่ ห้าจุดห้า และสมการที่ ห้าจุดเจ็ด เท่ากับหน่วยแรงที่ยอมให้ ซึ่งจะได้ว่า แซด ที minimum เท่ากับ เอ็ม ที ลบ อาร์ เอ็ม จี หารด้วย เอฟ ซี ลบ อาร์ เอฟ ที ไอ ค่า แซด บี minimum ในสมการที่ ห้าจุดสิบเอ็ด จะมากกว่า แซด ที minimum ในสมการที่ ห้าจุดสิบสอง เสมอ ดังนั้น ในกรณีที่ออกแบบหน้าตัดคานรูปสมมาตรระหว่างบนและล่าง ของแกนที่ผ่านจุดสุดถ่วงของหน้าตัดเช่น หน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือหน้าตัดรูปตัว ไอ สมมาตร ซึ่งค่า แซด ที เท่ากับ แซด บี จึงพิจารณาเพียงแต่ออกแบบให้ แซด บี มากกว่า แซด บี minimum ก็พอ เพราะ แซด ที จะมากกว่า แซด ที minimum ตามไปด้วย สำหรับในกรณีที่ออกแบบหน้าตัดคานรูปไม่สมมาตร เช่น คานรูปตัว T ค่า แซด ที ซึ่งเท่ากับ I ส่วน ที ที จะมากกว่า แซด บี ซึ่งเท่ากับ I ส่วน ซี บี ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าถ้า แซด บี มากกว่า แซด บี minimum แล้ว แซด ที จะมากกว่า แซด ที minimum ด้วยแน่นอน หมายความว่าถ้าออกแบบให้ค่า แซด บี มากกว่า แซด บี minimum แล้ว ค่า แซด ที ของหน้าตัดนั้นจะมากกว่า แซด ที minimum โดยทันที ดังนั้นในทางปฏิบัติจึงไม่ต้องคำนึงถึงการออกแบบให้ แซด ที มากกว่า แซด ที minimum ก็ได้ ไม่ว่าหน้าตัดนั้นจะสมมาตรหรือไม่ก็ตาม ในการออกแบบหน้าตัดให้เหมาะสมในบางกรณี ค่าอัตราส่วน R ซึ่งคืออัตราส่วนของแรงดึงประสิทธิผลต่อแรงดึงทันทีหลังจากการถ่ายแรงต้องมีการประมาณก่อน โดยปกติใช้ค่า R อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง ศูนย์จุดแปดห้า ในกรณีของคานที่มีการอัดแรงไม่มาก อาจใช้ค่า R เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า แต่ถ้าในกรณีของคานที่มีการอัดแรงมากๆ ควรใช้ค่า R เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพราะว่าในกรณีที่มีการอัดแรงมากๆ ผลของการคืบต่อการสูญเสียแรงดึงจะมีผลมาก แต่อย่างไรก็ดีหลังจากออกแบบหน้าตัดและเหล็กเสริมอัดแรงแล้ว ควรมีการตรวจสอบค่า R ซึ่งใช้ในการออกแบบตอนแรกอีกครั้งหนึ่ง การคำนวณการสูญเสียแรงดึงได้กล่าวมาแล้วในบทที่ สาม แนวเหล็กเสริมอัดแรง Cable Profile โดยปกติเมื่อออกแบบคานคอนกรีตอัดแรงจะเริ่มต้นโดยการคำนวณหาปริมาณเหล็กเสริมอัดแรง และระยะเยื้องศูนย์ที่ต้องการจากหน้าตัดที่มีโมเมนต์ภายนอกสูงสุด หลังจากนั้นจะกำหนดตำแหน่งของเหล็กเสริมอัดแรงที่หน้าตัดต่างๆ ตลอดความยาวคาน โดยตำแหน่งของเหล็กเสริมอัดแรงที่ทุกหน้าตัดจะต้องสอดคล้องกับสมการที่ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสี่ กล่าวคือ หลังจากได้ปริมาณเหล็กเสริมอัดแรงก็จะรู้ค่าแรงอัดสำหรับหน้าตัดต่างๆ จากนั้นคำนวณหาค่าระยะเยื้องศูนย์ที่หน้าตัดต่างๆ โดยให้สอดคล้องกับสมการที่ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสี่ ซึ่งสมการเหล่านี้จะให้คำตอบของระยะเยื้องศูนย์ที่หน้าตัดใดๆ ซึ่งในคำตอบนี้เป็นช่วงของระยะเยื้องศูนย์ที่ยอมรับได้ การที่ ห้าจุดหนึ่ง พี ไอ ส่วน A ลบ พี ไอ อี ลบ เอ็ม จี ส่วน แซด ที มากกว่าเท่ากับ เอฟ ที ไอ จากสมการที่ ห้าจุดสอง พี ไอ ส่วน A บวก พี ไอ อี ลบ เอ็ม จี ส่วน แซด บี น้อยกว่าเท่ากับ เอฟ ซี ไอ จากสมการที่ ห้าจุดสาม พี อี ส่วน A ลบ พี อี อี ลบ เอ็ม ที ส่วน แซด บี น้อยกว่าเท่ากับ เอฟ ซี จากสมการที่ ห้าจุดสี่ พี อี ส่วน A บวก พี อี อี ลบ เอ็ม ที ส่วน แซด บี มากกว่าเท่ากับ เอฟ ที จัดรูปสมการใหม่เพื่อหาขอบเขตของค่าระยะเยื้องศูนย์ E จะได้ค่าสมการเกี่ยวกับ E สี่ สมการ คือสมการที่ หนึ่ง E น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน พี ไอ คูณ เอ็ม จี ลบ แซด ที คูณ เอฟ ที ไอ ลบ พี ไอ ส่วน A สมการที่ สอง E น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน พี ไอ คูณ เอ็ม จี บวก แซด บี คูณ เอฟ ซี ไอ ลบ พี ไอ ส่วน A สมการที่ สาม E มากกว่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน พี อี คูณ เอ็ม ที ลบ แซด ที คูณ เอฟ ซี ลบ พี อี ส่วน A สมการที่ สี่ E มากกว่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน พี อี คูณ เอ็ม ที บวก แซด บี คูณ เอฟ ที ลบ พี อี ส่วน A หลังจากได้ค่า พี ไอ และ พี อี จากหน้าตัดที่มีโมเมนต์ภายนอกสูงสุด ก็จะหาค่า พี ไอ และ พี อี ที่หน้าตัดใดๆ จากการคำนวณเรื่องการสูญเสียแรงดึง นำค่า พี ไอ พี อี และค่าต่างๆ แทนลงในสมการที่กล่าวมาข้างต้นทั้งสี่สมการ ก็จะได้ช่วงที่ยอมรับได้ของค่า E ที่หน้าตัดต่างๆ โดยค่า E ที่มากที่สุดที่ยอมรับได้ ขณะถ่ายแรงหาได้จากสมการที่ ห้าจุดหนึ่งสาม หรือ ห้าจุดหนึ่งสี่ และค่า E ที่น้อยที่สุดที่ต้องการในช่วงรับน้ำหนักบรรทุกหาได้จากสมการที่ ห้าจุดหนึ่งห้า หรือ ห้าจุดหนึ่งหก ดังนั้นจะได้ช่วงขอบเขตที่ยอมรับได้ของแนวเหล็กเสริมอัดแรงดังแสดงในรูป โดยหน้าตัดที่จะคำนวณหาช่วงยอมรับได้ของค่า E อาจเลือกมาเพียงบางหน้าตัด จากในรูปจะเห็นว่า แนวบนของช่วงของ E ที่ยอมรับได้ จะได้จากสมการที่ ห้าจุดห้า หรือ ห้าจุดหนึ่งหก ส่วนแนวล่างของค่า E ที่ยอมรับได้ จะเกิดจากการหาค่าจากสมการที่ ห้าจุดหนึ่งสาม หรือ ห้าจุดหนึ่งสี่ และบริเวณที่ยอมรับได้ก็จะอยู่ระหว่างเส้นแนวทั้งสอง ดังแสดงในภาพ ซึ่งเป็นบริเวณที่ยอมรับได้ของแนวเหล็กเสริมอัดแรงตลอดหน้าตัดคาน การออกแบบสำหรับกำลังประลัยของหน้าตัด เมื่อออกแบบหน้าตัดโดยทฤษฎีอิลาสติก โดยปกติจะได้ขนาดพื้นที่หน้าตัดคาน A ปริมาณเหล็กเสริมอัดแรง เอ พี เอส และระยะเยื้องศูนย์ E หลังจากนี้จะต้องตรวจสอบกำลังของหน้าตัดว่า phi เอ็ม เอ็น มีค่ามากกว่ากำลังที่ต้องการ เอ็ม ยู หรือไม่ ถ้า phi เอ็ม เอ็น มากกว่า เอ็ม ยู หน้าตัดก็ใช้ได้ แต่ถ้า phi เอ็ม เอ็น น้อยกว่า เอ็ม ยู จะต้องเพิ่มค่า phi เอ็ม เอ็น โดยการเสริมเหล็กเสริมไม่อัดแรงลงในหน้าตัดนั้นๆ การเพิ่มเหล็กเสริมไม่อัดแรง รับแรงดึงเพียงอย่างเดียว พิจารณาหน้าตัดที่มีเฉพาะเหล็กเสริมอัดแรง ดังแสดงในรูป จะเห็นว่าในรูปกอไก่ สมมุติว่าหน้าตัดคานมีปริมาณเหล็กเสริมอัดแรง เอ พี เอส และระยะเยื้องศูนย์ E ซึ่งได้ถูกออกแบบมาโดยทฤษฎีอิลาสติกแล้ว จากหน้าตัดที่ได้สามารถคำนวณหา โมเมนต์ดัดประลัยของหน้าตัดได้ เอ็ม เอ็น หนึ่ง เท่ากับ ที พี เอส คูณกับ ดี พี ลบ A ส่วนสอง เท่ากับ เอ พี เอส เอฟ พี เอส คูณกับ ดี พี ลบ A ส่วนสอง ถ้ากำลังของหน้าตัด phi เอ็ม เอ็น หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับกำลังที่ต้องการ เอ็ม ยู ก็ไม่จำเป็นจะต้องเสริมเหล็กใดๆ เพิ่มเติม เพราะกำลังของหน้าตัดมีเพียงพอ แต่ถ้า phi เอ็ม เอ็น หนึ่ง น้อยกว่า เอ็ม ยู หมายถึงว่ากำลังของหน้าตัดไม่พอเพียง ต้องเสริมเหล็กไม่อัดแรงรับแรงดึงเพิ่มเติม นอกเหนือจากการที่จะต้องทำให้กำลังของหน้าตัดเพียงพอ ต้องตรวจสอบความเหนียวของหน้าตัดนั้นด้วย การเสริมเหล็กรับแรงดึงเพิ่มเติมที่มากเกินไป จะทำให้ปริมาณเหล็กเสริมรับแรงดึงเกินปริมาณเหล็กที่เกณฑ์สมดุล Balance Condition ซึ่งการวิบัติชนิดแรงอัดเป็นหลัก Compression Failure อาจจะเกิดขึ้นได้ ทำให้องค์อาคารนั้นเปราะ ดังนั้นการเพิ่มเหล็กเสริมรับแรงดึงจะต้องตรวจสอบไม่ให้ปริมาณเหล็กเสริมมีมากเกินไป ซึ่งใช้สมการที่ตรวจสอบคือ โอเมก้า P หรือ โอเมก้า P บวกโอเมก้าลบโอเมก้า dash D ส่วน dp หรือ โอเมก้า PW บวกโอเมก้า W ลบ โอเมก้า W dash คูณ D ส่วน dp ต้องน้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก เบต้าวัน การเพิ่มเหล็กเสริมรับแรงดึงทำให้ค่าโอเมก้าเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้ค่าทางซ้ายของสมการเกิน ศูนย์จุดสามหก เบต้าวัน ดังนั้น ในบางครั้งการที่จะเพิ่มกำลังของหน้าตัด phi mn อาจต้องเพิ่มทั้งเหล็กเสริมไม่อัดแรง รับแรงดึง และแรงอัดลงไปพร้อมๆกัน เพื่อมิให้ค่าทางซ้ายของสมการที่เห็นเกิน ศูนย์จุดสามหก เบต้าวัน ซึ่งจะได้กล่าวต่อไป สำหรับกรณีที่ phi mn หนึ่ง มีค่าน้อยกว่า mu และปริมาณเหล็กเสริมไม่มีปัญหากับความเหนียว หมายถึงค่าทางสมการยังน้อยกว่า ศูนย์จุดสามหก เบต้าวันมาก อาจเพิ่มเหล็กเสริมไม่อัดแรงรับแรงดึง เอ เอส เพียงอย่างเดียว เพื่อเพิ่มค่า phi mn จากที่เห็นในรูป แสดงถึงการเพิ่มเหล็กเสริมไม่อัดแรงรับแรงดึงเพียงอย่างเดียว เพื่อเพิ่มค่า phi mn โดยปกติที่สถานะปรัยหน่วยการยืดตัวของเหล็กเสริมไม่อัดแรงที่เพิ่มเติมมานั้น จะมากกว่าหน่วยการยืดตัวที่จุดคราก epsilon s มากกว่า epsilon y นั่นคือหน่วยแรงดึงของเหล็กเสริมไม่อัดแรงมีค่าเท่ากับกำลังคราก เหล็กเสริมไม่อัดแรงที่เพิ่มเข้ามานั้นทำให้แรงดึงลับของหน้าตัดมากขึ้น ซึ่งเท่ากับ ที พี เอส บวก ที เอส และดังนั้นเพิ่มแรงอัดลับด้วย C เท่ากับ ที พี เอส บวก ที เอส การที่แรงอัดลับจะเพิ่มขึ้นได้นั้น หมายความว่าค่าความลึก A จะต้องเพิ่มขึ้น เอ สอง มากกว่า เอ หนึ่ง และค่าความลึกของแกนสเทิร์น C เพิ่มขึ้น ทำให้ค่าหน่วยการยืดตัวของเหล็กเสริมอัดแรงที่สถานะประลัยลดลง หมายถึง epsilon พี เอส ลดลง ค่าหน่วยแรงดึงของเหล็กเสริมอัดแรงที่สถานะประลัยจึงลดลงด้วย กล่าวคือ เอฟ พี เอส ลดลง แต่อย่างไรก็ดีการลดลงของค่า เอฟ พี เอส ค่อนข้างน้อยมาก ถ้าค่าทางซ้ายของสมการที่เห็นน้อยกว่า ศูนย์จุดสามหก เบต้าวัน ดังนั้นอาจใช้ค่า เอฟ พี เอส เท่าเดิมในการคำนวณได้ ถ้าให้โมเมนต์ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากการเสริมเหล็กไม่อัดแรงรับแรงดึงเท่ากับ เอ็ม เอ็น สอง จะได้ว่า เอ็ม เอ็น สอง เท่ากับ เอ็ม เอ็น ลบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม ยู ส่วน phi ลบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง โดยที่ เอ็ม เอ็น สอง หาได้จาก เอ็ม เอ็น สอง เท่ากับ ที เอส แซด สอง เท่ากับ เอ เอส เอฟ วาย แซด สอง เอ เอส เท่ากับ เอ็ม ยู ส่วน phi ลบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอฟ วาย ส่วน แซด สอง โดยที่ เอ เอส คือปริมาณเหล็กเสริมไม่อัดแรงรับแรงดึงที่เพิ่มเข้าไปในหน้าตัดสำหรับการเพิ่มกำลังของหน้าตัด เอ็ม เอ็น หนึ่ง คือกำลังในการรับโมเมนต์ของหน้าตัด ก่อนที่จะเสริมเหล็กไม่อัดแรงรับแรงดึง เอ็ม ยู คือกำลังที่ต้องการของหน้าตัด phi คือตัวคูณลดกำลังของหน้าตัดมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า แซด สอง คือแขนของโมเมนต์คู่ควบของ ซี สอง และ ที เอส ที่เกิดจากการเสริมเหล็กไม่อัดแรงรับแรงดึง ซึ่งอาจหาค่าโดยประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า คูณกับ D ลบ เอ หนึ่ง การเพิ่มทั้งเหล็กเสริมไม่อัดแรงรับแรงดึง และเหล็กเสริมไม่อัดแรงรับแรงอัด ในการเสริมเหล็กไม่อัดแรงบนหน้าตัดคอนกรีตอัดแรง เพื่อเพิ่มกำลังประลัยของหน้าตัดนั้น บางครั้งถ้าเสริมเหล็กไม่อัดแรงรับแรงดึงเพียงอย่างเดียว ดังที่กล่าวมาในหัวข้อที่ผ่านมา อาจเกิดปัญหาเกี่ยวกับความเหนียวของหน้าตัดได้ ซึ่งจะเห็นว่าค่าโอเมก้า P อาจจะไปใกล้เคียงกับ ศูนย์จุดสามหก เบต้าวัน การเพิ่มกำลังประลัยของหน้าตัดต้องเพิ่มทั้งเหล็กเสริมไม่อัดแรง รับแรงดึง และแรงอัดลงไปพร้อมๆกัน เพื่อมิให้ค่าทางซ้ายมือของสมการเกิน ศูนย์จุดสามหก เบต้าวัน หน้าตัดจะได้มีความเหนียวเพียงพอ ในการออกแบบเหล็กเสริมไม่อัดแรงรับแรงดึงและแรงอัด เพื่อเพิ่มกำลังประลัยของหน้าตัด จะสมมติว่าการเสริมเหล็กไม่อัดแรงนี้ไม่ทำให้ค่าความลึกของแนวแกนสเทิร์น C เปลี่ยนไป ดังแสดงในรูปนะครับ คือ ซี สอง เท่ากับ ซี หนึ่ง ดังนั้นค่า A จึงไม่เปลี่ยน เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง เนื่องจากค่า A ไม่เปลี่ยนจะได้ว่าค่าแรง ซี ซี ซึ่งเป็นแรงอัดที่รับโดยคอนกรีต ก็จะเท่ากันระหว่างรูปที่เห็นคือรูปบนกับรูปล่าง และเนื่องจากค่า ซี ซี และ ที พี เอส ซึ่งเป็นแรงดึงที่เกิดขึ้นเนื่องจากเหล็กเสริมอัดแรงเท่ากัน ดังนั้นจะได้ว่า ที พี เอส ในรูปบนเท่ากับ ที พี เอส ในรูปล่าง กล่าวอีกทางหนึ่งก็คือ การเพิ่มเหล็กเสริมไม่อัดแรงทั้งเหล็กเสริมรับแรงอัดและแรงดึงลงไปในหน้าตัด จะไม่ทำให้การกระจายของหน่วยการยืดหดตัวเปลี่ยนไป จากรูปล่างนะครับจะเห็นว่าเราสามารถหาค่าหน่วยการหดตัวของเหล็กเสริมไม่อัดแรง รับแรงอัด epsilon S dash และหน่วยการยืดตัวของเหล็กเสริมไม่อัดแรง รับแรงดึง epsilon S ได้จาก epsilon s dash เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม คูณกับ ซี สอง ลบ d dash ส่วน ซี สอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม คูณ ซี หนึ่ง ลบ d dash ส่วน ซี หนึ่ง epsilon s เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม คูณกับ d ลบ ซี สอง ส่วน ซี สอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม คูณ d ลบ ซี หนึ่ง ส่วน ซี หนึ่ง ถ้าให้หน่วยการยืดหดตัวที่จุดคลากเท่ากับ epsilon y ดังนั้น ค่าหน่วยแรงอัดในเหล็กเสริมไม่อัดแรงที่รับแรงอัด sigma s dash และค่าหน่วยแรงดึงในเหล็กเสริมที่ไม่อัดแรงที่รับแรงดึง sigma s sigma s dash เท่ากับ E S epsilon s dash ถ้า epsilon s dash น้อยกว่า epsilon y หรือเท่ากับ fy ถ้า epsilon s dash มากกว่าเท่ากับ epsilon y sigma s เท่ากับ E S epsilon s ถ้า epsilon s น้อยกว่า epsilon y เท่ากับ fy ถ้า epsilon s มากกว่าเท่ากับ epsilon y โดยที่ fy คือกำลังคลากของเหล็กเสริมไม่อัดแรง ถ้าให้โมเมนต์ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากการเสริมเหล็กไม่อัดแรงรับแรงอัด และเหล็กไม่อัดแรงรับแรงดึง เท่ากับ เอ็ม เอ็น สอง ดังนั้นจะได้ว่า เอ็ม เอ็น สอง เท่ากับ เอ็ม เอ็น ลบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม ยู ส่วน phi ลบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง โดยที่ เอ็ม เอ็น สอง หาได้จาก เอ็ม เอ็น สอง เท่ากับ ซี เอส คูณ d ลบ d dash เท่ากับ ที เอส คูณ d ลบ d dash เท่ากับ เอ เอส dash คูณ sigma s dash คูณ d ลบ d dash เท่ากับ เอ เอส sigma s คูณ d ลบ d dash ซึ่งจะได้ว่า เอ เอส dash เท่ากับ เอ็ม ยู ส่วน phi ลบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หาร sigma d ลบ d dash เอ เอส เท่ากับ เอ็ม ยู ส่วน phi ลบ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หาร sigma s คูณ d ลบ d dash